อ่าก็สวัสดีท่านผู้ชมท่านด้วยนะครับ ก็คลิปนี้นะครับเป็น อ่าเป็นมีปัญหานะครับ เนื่องจาก volume เสียงมันลดเองเนาะไม่ทำให้เสียงเบานะฮะในคลิปนี้นะครับ ก็เป็นคลิป อี พี เจ็ด และ อี พี แปด ของ Hunger Game นะครับ ก็ผมจะเอามาตัดรวมกันเลยนะครับ เพราะว่า มันเสียงมันเบาเนาะเดี๋ยวมันดูไม่สนุกนะครับ แล้วก็ตัดช่วงที่อ่า ตัดช่วงที่อ่าไม่ค่อยสนุกออกไปนะครับ ตัดช่วงที่เราอ่าไปตีผู้เล่นอะไรเงี้ยเออที่มันสนุกสนุกนะครับผมก็จะมา อ่าใน part เจ็ด part แปดนะเออนั่นแหละเออก็ไปดูเลยนะครับ ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับพบกับผมนะฮะอ่า MiniGame นะฮะ Survivor Hunger Game part ที่เจ็ดแล้วนะครับ ผมได้ top แล้วนะครับใครวะ Sword of ที วี อะไรวะ Sword of Hero ที วี อะจิ้วจิ้วจิ้วอะจิ้วจิ้ววิ่งก่อน <laughs> step เดิม step เดิมไอ้ตะอะไรอะไร เฮ้ยใจเย็นน้องอย่าตามฟี่นะเว้ย ฟี่ ฟี่ฟี่อ่ะฟี่ โอ้ดับ โอ้ให้อย่างนี้เลยให้อย่างนี้ก็บุกสิครับกลัวทำไมน่ะนั่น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 ตึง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 ปบอุปกรณ์นัสต่อยตกตกตก บ้าเกาหลีนะ ไม่ได้บ้านะ อ่ะเยี่ยม เออใคร อะไรครับน้องชาย หน้ามืด อยู่ดีก็รู้สึกหน้ามืดนะอ้าวกูตายเลย อ่ะครบเซตครับ โอเค ไปหาของดีกว่า จุดเกิดไม่ใช่นะตรงนี้ หาของคาบเลยเนาะ เฮ้ยใคร ใจเย็นเนาะ ฝีเป็นสู่คนนะ สวัสด อ๋อเรียบร้อยโอ้ headshot โอ้ headshot เลย headshot เลยโอ้โอ้ใจเย็นใจเย็นไปไหน ไปไหนกันดีฟกันดีฟแม่งดีครับ ไปไหนอะไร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  อ้าเอาไม่โดนไอ้เหี้ยเออชิบหาย เรียบร้อยโอ้โห ไม่แดกวะครับ อาจจะบอกว่าเขาว่าอัดอัดอัดอยู่ ในการบอกไง แม่งเข้าเดธแมทแล้ว ใจร้าย <laughs> พี่ไม่ พี่ไม่ใจร้ายขนาดนั้นหรอกน้อง พี่ใจดีบ้างนะบางทีนะ บรรยากาศมันพาไปอ่ะจริงดิกำกำ บางครั้งพี่ก็ใจดีนะพี่ไม่ได้ใจร้ายกับใครหรอก ดับดับ ไฟเยอะไฟเยอะ ไฟเยอะไฟเยอะอุ้ยอุ้ยแม่งเล่นไฟเยอะกูโอ้โอ้ ชิบหายชิบหาย เฮ้ยไฟเยอะไฟเยอะโอ้ยโอ้ยกูชิบหายตาตานี้กูตายแน่เฮ้ยจะปุ๊บเฮ้ยเฮ้ยโอ้ เฮียตายแน่ตายแล้วตายแล้วใจเย็นใจเย็น เอาแม่งไฟเยอะครับ ไฟเยอะกูยิงครับไฟเยอะกูยิงครับ โอ้โหนี่ โอ้ยการหลบครับ เฮ้ยมันไม่ติดไฟเยอะวะ เฮ้ยจุ๊บ โอ้โหโดนครับเมาส์กูนี่เมาส์กูนี่สะบัดละฮะท่านผู้ชมใจเย็นใจเย็น โอ้โหมีการหลบ โอ้โห อุ้ย โอ้โหโดนอย่างเยอะ โดนกูนี่กูเทียบ ช็อกได้เลยนะ ไม่มีอาหาร เสร็จโจแล้วครับ โจแล้วเสร็จโจแล้ว ไม่มีอาหารเหรอน้อง เสร็จฟี่สิโอ๊ยเหี้ยชิบหายโอ้โห เออเออยิงไม่ทัน <laughs> ตายเลย จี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 ครับ ของดีกว่า ของก็ยังเยอะอยู่นะเซิร์ฟที่สุดยอดนะฮะ โปรโมทนะฮะได้อะไรจากเซิร์ฟไหมไม่นะฮะ บางครั้งก็อยากได้ยงได้ยศไงเออก็ไม่ได้หรอก เฮ้ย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 สายฟ้าสายฟ้า อืมรายการสายฟ้าสายฟ้าเลยวะ สายฟ้าอะไรละอะไรนาฬิการายการนั่นน่ะ เวิร์กพอยต์อ่ะ จะโปรโมทให้มัน ดีกว่า ดีดีกว่า มีดาบแล้วแต่ดาบเรากากอยู่ ก็ไม่น่าจะบวกคนเนาะแต่ว่า ด้วยความด้วยความ เก่งของเราไงเออไม่บวกคนเลย ไปไหนไปไหนเนี่ยดาบเพี้ยอะไรวะเอ้าอุ้ยเฮียชิบหายติดไฟ ไม่ดาบไฟไฟเออเออเออ อันนี้แมทเฉย ใจเย็น พ่อแม่พี่น้องไม่มีดาบละสิไอ้น้อง โอ้โห มึงดาบยังโหด นี่ละ <laughs> เฮ้ยเราต้องโอ้โหดาบเพชรไปกันแล้วเฮ้ยใจเย็นใจเย็นกูเอาดาบก่อน โอ้เออได้ดาบไหมกูได้ดาบไหมได้คือประเด็นโอ้โอ้ตายแน่นอนตายแน่นอนตายตายตายต้องตายกูต้องตายแน่แน่ ไม่มีดาบ ไม่มีดาบเลย ตายครับตายเลย ดาบไดมอนด์กับดาบไม้ ตายตายตาย เฮ้ยมันอ๋อตายครับงานนี้ ชนะนี้ก็ ชนะนี้ก็สุดยอดนะ จุดทำไมไม่เข้าใจเดี๋ยวกูจุดจุด ไปไฟเออไฟเออจงมาดับโอ้โหดาบเพี้ยอะไรวะ ดาบ จีจีไปละ ตามมาทำไมเดี๋ยวมีฟลีดฟลีดฟลีดเลยฟลีดเลยฟลีดเลย อ้อตามมาทำไมไม่เข้าใจไอ้ไม่ทำอะไรให้คุณโอ้ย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 ผิด ใจเย็น ตีเลย เลยตีเลยตีเลย ตีเลยตีเลย แตก เฮ้ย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 ใจเย็น ตาเพี้ยอะไรวะ อ๋อพวกพวกเฮ้ยตายตายเออ ลืมดูเรื่อง เฮ้ยโอ้ยนายตายอีกแล้วอ่ะเขาไม่ตายบ่อยเลยอ่ะ ทำไมนายคลิปนายเก่งเลยอ่ะเอ้ย เล่นอีกสักสองตานะฮะทำไมต้องทำเสียงแบ๊วไม่เข้าใจ ไปดีกว่าไปดีกว่าไปดีกว่าไอ้ยะบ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 ะเออจับอุ๊บอุ๊บกะเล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 บ จะร้องเพลงทำไมไม่เข้าใจจริงๆดาบมอนโอ้ไม่มีไม่มีก็ไม่เอาไม่มีก็ไม่เอามีกันก็ เอ้ยเอ้ยสปอร์ตสปอร์ตออฟทีวีฮีโร่อ่ะ ชื่อชื่ออะไรวะ ดาบมอนโอ้ไม่มีมีผมก็ไม่เอา เฮ้ยชิบหายผิดโทษ สปอร์ตออฟทีวีฮีโร่ โฮมเธียเตอร์อะไร เค เคบ็อกไม่ใช่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูกดผิดโอ้ชิบหาย ไอ้ใจเย็นใจเย็น กี้กูกดผิด กล่องกล่องกล่องนายเก็บกล่องกันดิไปแล้วไปแล้วไม่อยู่ละ ใจเย็น เมื่อกี้กูก็มีลูกไอ้ลูกลูกบาป ลูกบาปลูกอะไรวะลูกบาป เฮ้ยโอ้ยไปไงนั่นคือประเด็นชิบหายแล้วตายแน่นอนตายแน่นอนตายอย่างงี้ตายแน่นอนเอ้ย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 วิ่งไม่ได้โอ้ชิบหายแล้วครับ เอ้ยโอ้โหขึ้นดีกว่า สเต็ปเดิมไม่ได้นะมันเดี๋ยวเขาจะรู้นะ อ่าขึ้นข้างบนดีกว่า เดี๋ยวหนีไม่ทันเดี๋ยวมันมา โอ้เลย ไป โอเค ใจ ถามว่าตกใจไหมไม่เลยนะ อ่ะคนอยู่ไกลนะไม่ต้องกลัวนะ อยู่ไกลไหมก็ไกลนะ ไปอยู่ไกลไป แกเจอคนเยอะแม่ แม่ ถ้าวันใหม่มันเข้าเดทแมทไวจังว่า เร็ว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 รีบหาของ หมุนข้างมุนข้างมุนสามสิบวิสามสิบวิอือตึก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 สิบห้าสิบห้าสิบห้า อ๋อเฮ้ยหายไปบล็อกเลย ชิบหายละชิบหายละแดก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  เมาส์กูนี่เนาะซื้อใหม่ละ ใจเย็นใจเย็นมาทำไม หาของอยู่ หาของอยู่ใครเนี่ย ใจเย็นใจเย็นเอ้ยเอ้ยนาย ไม่ดีนะแหมติดยาพิษไหมครับติดยาพิษไหมครับโอ้ยชิบหายติดเหมือนกัน เอ้ยแต่เราติดน้อยนะไม่เป็นไรแต่เราติดเลือด หายชิบหายชิบหายชิบโอ้ยชิบหายชิบหายแล้วคัช แดกยาคัช อ่า เดี๋ยวแดกละสิยามีอีกขวดหนึ่ง อ่าเป็นไงคัช ไม่คัช ไม่คัชอื้อแหละขี้แตก โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยอย่าเพิ่งกระตุกดิ ไงคัช เล่นเลยหนึ่งเงินสิคัช อ่าเก่งไหมคัช วิ่งหนีทำไมคัช เอ้ยเอ้ยเอ้ยมีการดีฟการดีฟดีฟทำไมกูไม่เข้าใจเอ้ยเก่งแต่ตอนนี้กูตายแน่นอนตายแน่นอนยังไงก็ตายแน่นอน มีดับ อุ้ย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  เย็นเย็นอุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย ว้า ตายอีกละ นะครับเล่นสามคนนะใครที่ไปตีคนแรกก่อนนะครับจะเสียเปรียบนะเพราะว่าเลือดมันน้อยนะและอีกคนจะมาลาดนะอ่า อ่าเริ่มเริ่ม ไฟเจอไอ ใจเย็นนะครับอย่าดูแต่กูนะเออมันก็ไปตีคนอื่นบ้างก็ได้ ไอ้ทำคลิปนานๆหน่อย จะมาทำไมเนี่ยไม่เข้าใจ โอ้ดาบไดมอนด์นะปล่อยเขามาไล่ตี เรื่องนี้ริวจะไม่ยุ่งโอ้ยโอ้ยโอ้ยแต่แต่แต่ริวติดนะแต่ริวติดนะ เป็นสเต็ปนะสเต็ปสเต็ปขั้นโหดอ่ะอ่า แล้วก็บล็อก ตรงนี้มีเกาะ เล่นบ่อย เอ้ยชิบหาย <laughs> เมาขาซวย <laughs> บอกแล้วเมาขาซวยชิบหายตกบล็อกไม่น่าจะทันแดก บอกนะครับ อ่าเงี้ยครับเป็นสเต็ปหลอกล่อผู้เล่นไงเออจริงแม่งเมาจะเน่าแล้วนะ เอาเมามันเสียนะ มันเสียเผาอย่างมุกเก่าอีกแล้ว อ่าใครดูอยู่กูไม่รู้เหมือนกันนะครับ เจ็ดสิบกว่าบล็อก ใคร ช่างมันครับเราจะหาของเราไป หาของเข้าเดนแมทนะเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะตายไว้เอ้ยอะไรเนี่ย กูว่าของ กูว่า หลอกกูอะ เปิดได้ที่ไหนนะ อ๋อ อ๋อผมคงไม่โง่ครับตอนนั้นผมโดนแล้วไง <laughs> อ๋อครับครับ ครับครับครับเดี๋ยวดูดูดูเดี๋ยว อ่าครับเป็นงั้นแหละ ที่จริงไม่ลงหรอกอืม ดูดิครับมันเป็นกับดักเจอหลายด่านละ นั่นมันอยู่ใกล้มั้งวะ เฮ้ยโย มีธนูนี่ไอ้ควายมันไม่มียิงเนี่ย ยิงได้เนี่ยยิงได้เนี่ยอ่า อู้ เอ๊ะตาย ขี้แตก ก็โง่เนาะมีธนูวิ่งเอายาปาทิ้ง ใครสั่งใครสอน <laughs> เฮ้ยกล่อง ทีโอโหแอปเปิลทอง คลิปนี้นี่ไม่ต้องใช้นะเดนแมท อ่ะจัดเตรียมระเบียบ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 เออมา เฮ้ยของกากทำไม เฮ้ยทำไมของกากจุง อย่าวิ่งไปหาเขาเขาเป็นดาบโหดนั่นน่ะ เออชิบหายเปลือง ถามว่าเปลืองยาไหมก็เปลืองนะฮะ อุ้ยชิบหายชิบหายแล้วชิบหายแล้วชิบหายแล้ว โอ้ยโอ้ยเมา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 เฮ้ยทำไมฟันโดน อู้ ก่อนนะคะ ก่อนนะคะ ฟังฟังปากนะชานะคะ ชานะคะ ไม่ จีจีโอ้จีจี จีจีชนะแล้วจีจี เดี๋ยวรีบตายกับมันดิแล้วกูลงมันทำไมอะไรวะ เป็นไงครับเก่งไหมครับโอ้ โมไงไม่ชนะแล้วโมไง ถ้าผมเล่นนะผมทำมันทีเงี้ย เพราะเป็นกลางนี่ไม่ได้ครับเมาส์นี่กากเนาะ เมาส์นี่สปีดไร้ลาวไงหมุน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 นะเฮ้ยอย่าพูดมากครับเราเล่นดีกว่า รู้สึกพูดมากอย่างนี้แล้วก็ ไม่ไหวนะอืม ไม่ไหวนี่อะไรนะครับน้ำลายนะเออ น้ำลายกระเด็นนะ <laughs> เฮ้ย มาก่อนเผื่อได้ใช้ มาทำไมนะปลูกหญ้าแล้ว โอ้ยโอ้ยติด โอ้ยจุ๊บปั๊บปั๊บปั๊บ อ่า เฮ้ยมันใกล้ คิดไปเอง ใกล้มากเลยคัช แล้วจริงๆเลยคัช อ๋อแล้วจริงๆกูเห็นกูเห็นชื่อว่าคัช ทำไมเสียงนี้ทำไมคัช ว่ากูกูลงดีกว่านะคัชกูกูแดกอาหารดีกว่านะครับ ชิบหายนะคัช ข้าวเด่นมาเฉยเบยนะ ชิบหายเดสแมท ไม่มีของซะด้วย เออ เอ้ยเอ้ยเอ้ย อุ้ยโดนครับโดนโดนทั้งคู่ครับโอ้ ไปละวิ่งดีกว่า จะมาดุงมาดวลกับมัดกับผมเนี่ยไม่ได้หรอกเนี่ยมันมีทางข้างล่างไม่ดูไม่ดูไม่ดูนั่นน่ะ ดูบ้างดิโอ้โอ้โหสายสายลม โอ้โอ้โอ้เมาเมาเมา เย็นติดไฟแล้วสิหนู หนูน้อยไอ้หนูน้อย ไอ้หนู โอ้โอ้ชิบหายระเบิด เมากูนี่ เรียบร้อยเอ้า อู้อู้ชิบหาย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 แล้วเมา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 โอ้ เมาเมาโอ้โหชนะอยู่ เจ๋งแล้วน้องไม่ไม่จับนุกเลยอ่ะ จีจีครับครับนุก การเอ็งซ้ายขวาไงหลบ อ่าเก่งไหมครับตอนไหนก็ได้ตัวแล้ว เอาพวกคุณว่านะครับ เอ้ย ไอ้เอ้ไอ้เอ็น เอาดาบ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  ของกัน มีดาบไดมอนด์ โอ้ตามไปตามไปอุ้ยอุ้ยธนูธนูธนูใจเย็นธนูธนูกูไม่สู้ไม่สู้คนชื่อเหี้ยอะไรยาวชิบหายซอมบี้ซอมโบ้ซอมบี้อุ้ยมีดาบมีดาบด้วยมีดาบด้วยมีดาบด้วยเบอร์ แถวนี้มีของนะฮะ แต่ว่าเราต้องห้ามอยู่ที่นี่นานเกินไปนะครับเพราะว่าเราจะตายนะฮะเออ โอ้ยโอ้ยแล้วกูโยนมันเนี่ย สแกนนี้มันเป็นสแกนช้างเลย ทำไมกูเดินเข้าใกล้เองเลยอ่ะ อ่าไกลละ เดินทางคนไกลๆนะเป็นอะไรที่ดีนะโอ้เก็บของดีกว่า โอ้เราเจอรองเท้าแล้วนะ อ่ะเก็บโยนทิ้งเอาโยนทำไมไม่เข้าใจเอาอีกอันดิ โอ้เก่งจังเลย Sword of ที วี ดาวเทียมไม่ใช่ มาฆ่าเขาฆ่าได้เยอะครับจะเข้าเดธแมทแล้วทำไงดีรีบเก็บของเบย รีบเก็บรีบเก็บของจุงเบยจุงเบยเลยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็นสิบวิสิบวิสิบวิโอ้โหยังโหดยังโฉดยังโฉดยังโหดกูจะเก็บให้มันเยอะ เอาชิบหายละเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย หายใจเต้นตุบตับตุบตับ เย็นแดกของแป๊บ ตีเลยผมช่วย เรียบร้อย เรียบร้อย ไปดิไอ้เหี้ยทางนู้นดิทางนู้นมันจะตายแล้วนะแล้วจับปั๊บโอ้ skill ลบ skill ลบอืมอืมไม่ได้เลยครับตัวกูก็เอ็นตามเนี่ย โอ้โหหลบครับโอ้โหหลบครับ โอ้ยายาตัวนี้ผมของผมของผมมันไม่ได้หรอกไม่ได้หรอกไม่ได้หรอกเอ้ยจับเอ้ยจะดีไปไหน เอ้ยมีมีดีฟมีดีฟสเต็ปใครเนี่ยเออเรียบร้อยครับโอ้โหไม่เว้นครับ อืมไม่ได้ครับ นี่ผมไม่เว้นจริงๆครับเออ เหี้ยอะไร ไอ้เย็นแดกเพื่อนทองแป๊บ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เย็น อุ๊บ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 กำเนิดสไตล์ โดนนะครับโดนครับ โดนคัช เอ้ยกับลงลาวา เอ้ยเมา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  เออลงลงไฟลงไฟลงไฟ เออ ชนะเบย จีอีกละ ชนะบ่อยเลยขี้เกียจชนะเลยเนี่ยชนะบ้างก็ได้นะเอ้ย เอ้ย โอ้โห สเต็ปเดิม จี จี ชอบอะไรวะ บาบาบายบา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 ล็อกล็อกอะไรวะไปละไม่อยู่ละ ไปหาของไป ส่วนผมจะเอ่อ อ้าว หน้าวูบตายเอง ผมไม่ได้ฆ่านะครับ ที่หน้าวูบตายเอง เกิดมาก็ตายเป็นอะไรที่น่าสงสารนะบางครั้งเราก็ไม่ควรจะฆ่าใครนะกลัวเขาจะได้เล่นนะครับอ๋อ กลัวเขาค้างอ่ะอ๋อขอโทษนะขอโทษ เออ เขามาเข้าเร็วไปมั้ง บางทีก็เข้าเร็วไปนะ ดาบไดมอนด์นะมา มึงมา อุ้ย อุ้ยอุ้ยชิบหายชิบหายดาบไดมอนด์แพ้ ตีครับสู้ๆครับ ฮะอะไรยูทูบเบอร์ ฮะ ไปมา ห้าคนน่าจะเข้า ไวนะเข้า เข้าได้เหมือนไวเนาะเจ็ดคนก็ถือว่าดีนะครับ ดีตรงไหนวะคนเยอะยิ่งตายไวนะ ผมว่าไอ้คนนั้นสงสัยจะแค้นผมนะเฮ้ยเอ้ยเอ้ย ของก่อนเดี๋ยวกูได้เปรียบ ตีตีอย่าตีกูบอกว่าอย่าตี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  ตี อย่าตีบอกว่าอย่าตี ฟาดเขาทำไมมันไม่ดีอ่ะ รู้หรือเปล่ากลัวเขาจะดาบ diamond หรือวะ ว้าชิบหาย ช่วยด้วย help me please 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 นายนายช่วยเราหน่อยมันดาบ diamond นะนายนายนายของเราจะหมดแล้วนายนายช่วยเราหน่อยนายช่วยเราหน่อยชิบหายแล้วมามาแล้วมันมาแล้วมาแล้วเราต้องเคยจำเคยจำ step เอฟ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  กูตกลาวาเนี่ย ตามมาไหมตามมาไหมตามมาไหมเฮ้ยลาวาอุ้ยชิบหายชิบหายแล้วชิบหายแล้วครับนะจริงจริงไม่ใช่จริงจริงโอ้ยชิบหายลงลาวาลงลาวาเลยอ่า ได้นะครับเราไม่มีเสบียงไงงั้นเราก็ฆ่าไปได้สองตัวไงเราไปดู deathmatch ดีกว่านะ ร้อนแรงนะตอนนี้ อ่าเบบี้ล็อกเราเชียร์นายอยู่นะครับไม่เชียร์เมื่อกี้มึงตีกู ตีเลยเลยผมว่าเบบี้ล็อกชนะครับ พร้อมอยู่นะ ยศยศครับอืมได้เปรียบยศหรือเปล่าครับกูไม่รู้เหมือนกันนะยศฮีโร่นี่มันเอาของเทพได้หรือเปล่ากูไม่รู้นะครับพูดมั่วเลยเพราะ ไอ้นี่พูดมั่วนะถ่ายรูปไปนะฮะ <coughs> เสียงกูไปละไม่ไหวละไม่ไหวละเลขตาหนึ่ง อ่าขึ้นมาแล้วนะ ใครตามมาไหม เห็นแต่หน้าเห็นแต่หน้าตัวเอง โอ้ ไปดีกว่าตาย บนดีกว่า step เดิม step เดิม นะจีจีตรงนี้ก็มีกล่องนะเกือบลืมละ Fire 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 มึงหลอกกูไปตายแล้วเนี่ย ทำไมทางเริ่มมืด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 เฮ้ยเฮ้ยเข้า deathmatch แล้วชิบหาย อาหารกูยังไม่แดกเลยอีชิบหายละ เข้าเมื่อไหร่วะ เฮ้ยใจเย็น เฮ้ยทำไมอาหารไม่เพิ่มอ่ะ ใจเย็นเบบี้ล็อกเบบี้ล็อก โอ๊ย มันใจเย็นดี โอ๊ยโดนตัวเองอีก โดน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  เราควรที่เป็นคนดีแล้วก็ควรช่วยเหลือชาวบ้านนะ ช่วยเหลือให้ตายไวนะ เอีย เฮ้ยเหลือเลือดอีกหนึ่ง เฮ้ยเลือดเพิ่มไฟวะ เอือ ทำไมทำไมยิงแรงวะ เรียบร้อยครับโอ้ ชนะครับโอ้โหครับจีจีเลยครับจีจี แสบตาใช่ไหมในกลางคืนเนี่ย นะครับก็วันนี้ก็ขอตัวลาเพียงแค่นี้นะครับก็ อัดไปสอง part นะอ่า ไม่ไหวจริง